สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรนวัตกรรมครับกับผมนันทวัฒน์กิ่งนอกทางช่อง K-Station นะครับสถานีเกษตรรู้เพื่อรวยผู้ช่วยเกษตรกรไทยแห่งนี้นี่แหละครับคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราผ่านทางทีวีนะครับทางจานดำระบบ C-band ช่อง 80 หรือว่าจะคลิกเข้าไปชมแบบออนไลน์ได้ทางอินเทอร์เน็ตนะครับที่เว็บไซต์ www.kstation.tv ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับรายการของเราก็จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของการเกษตรนะครับเพื่อที่จะให้เกษตรกรนั้นนำไปต่อยอดแล้วก็ปรับปรุงกับการทำอาชีพการเกษตรและให้กับผู้ที่สนใจนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงข้าวเชื่อได้ว่าคุณผู้ชมนั้นรู้จักแล้วก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีเพราะว่าข้าวก็ถือว่าเป็นอาหารหลักที่อยู่คู่กับคนไทยมาหลายยุคหลายสมัยแล้วก็ปัจจุบันยังเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้เข้าประเทศเป็นจำนวนมากนะครับโดยพื้นที่ในประเทศไทยนะครับ 66 ล้านไร่เนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ใช้สำหรับการเพาะปลูก แล้วก็ 57 ล้านไร่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ใช้สำหรับการเพาะปลูกข้าว เป็นตัวเลขที่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ โดย 60-65% เนี่ยใช้สำหรับการบริโภคภายในประเทศ ส่วนที่เหลืออีก 35-40% อย่างที่บอกว่าเป็นพืชเศรษฐกิจก็ใช้สำหรับการส่งออกนั่นเองนะครับและแน่นอนว่านวัตกรรมที่เราพามาทำความรู้จักในวันนี้ก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของข้าวนี่แหละครับเป็นนวัตกรรมเครื่องสีข้าวแบบชุมชนและบุคคลที่จะพาเราไปทำความรู้จักนะครับท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเกษตรกลวิธานนะครับคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และท่านยังเป็นผู้อำนวยการทะเบียนประมวลผลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อีกด้วยนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ศักดาอินทรวิชัยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
นี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์นะครับได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงก่อนอื่นถามอาจารย์ก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าแนวความคิดริเริ่มนะครับที่อาจารย์คิดที่จะประดิษฐ์นวัตกรรมเครื่องสีข้าวแบบชุมชนอาจารย์มีแนวความคิดเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ในเรื่องของเครื่องสีข้าวชุมชนนี้เนี่ย ถ้าเรา มองย้อนกลับนิดนึงกับหลักการแปรรูปข้าวเปลือกหรือการสีข้าวเนี่ย
ครับ
นะครับ นั่นคือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเนี่ย จะไม่ได้เป็นเจ้าของโรงสี นะครับ นั่นคือหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยเกษตรกรเนี่ยครับจะต้องนำข้าวเปลือกแห้งนะครับ
ครับ
ไปยังโรงสี
ครับ
เพื่อทำการแปรรูป และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะรับข้าวขาวหรือสิ่งต่างๆที่เป็นข้อตกลงเนี่ยกลับมาบริโภค
ครับ
นั่นหมายถึงว่าถ้าเราดูจุดตรงนี้แล้วเนี่ย ยิ่งเกษตรกรรายย่อยเนี่ยอยู่ห่างไกลจากโรงสี
ครับ
หรือโรงแปรรูปเนี่ยก็จะทำให้มีต้นทุนค่าใช้จ่าย ในการเคลื่อนย้ายข้าวเปลือกแล้วก็ขนเอาข้าวขาวกลับมายังบ้านพักซึ่งก็เป็นต้นทุนเพิ่มขึ้นอีก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามีการวิจัยหรือการพัฒนาใด เราคิดกันง่ายๆว่าเป็นไปได้หรือไม่ ที่แทนที่จะให้เกษตรกรเนี่ยครับ ขนข้าวเปลือกไปยังโรงสี
ครับ
เราก็ไปเคลื่อนย้ายโรงสีเข้าหา
อืม
เกษตรกรเลย
เพื่อลดต้นทุนลง
นั่นคือ ครับแล้วก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเกษตรกรรายย่อยผู้ปลูกข้าวของเรา
ครับ ครับ
นั่นคือเป็นจุดแนวคิด นะครับก็เลยทำวิจัยพัฒนา โดยมาตลอดใน 4-5 ปีที่ผ่านมานะครับก็เริ่มจากโจทย์ว่าเราจะทำการเคลื่อนย้ายโรงสี
ครับ
จากที่ตั้งปัจจุบันเนี่ยเข้ามาหาเกษตรกรตรงไหนบ้าง
ครับ
แล้วก็มีโจทย์คิดว่าก็น่าจะไปได้ทุกสถานที่ที่มีการ
อืม ครับ
ทำนามีการปลูกข้าวนั่นคือโจทย์แรกของการวิจัยพัฒนาแล้วเราก็พัฒนากันมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน
อืม ทีนี้ครับอาจารย์ในท้องตลาดก็ถือว่ามีเครื่องสีข้าวเป็นจำนวนมากอาจารย์มองตรงนี้ยังไงบ้างครับ
การสีข้าวเปลือกเนี่ย
ครับ
มันมีมานานแล้วนะครับและเทคโนโลยีเนี่ยก็ได้รับการยอมรับแล้วก็ทำกันมาโดยตลอด
ครับ ครับ
แต่สิ่งจุดหนึ่งนอกเหนือจากจุดประกายความคิดของเราในการเคลื่อนย้ายโรงสีเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็มีจุดอื่นๆอีกที่เราคิดว่าน่าจะเป็นการวิจัยและพัฒนาเชิงวิชาการแล้วนำผลงานนั้นไปสู่เกษตรกร
อื ม ครับ
น่าจะเป็นโรงสีที่มองปุ๊บเนี่ยอยากเป็นเจ้าของ
ครับ
มีความรู้สึกว่าอันเนี้ยเทคโนโลยีไม่ยากใช้งานได้
ครับ
นะครับดูแลรักษาง่ายนะครับ
อืม
รุ่นแรกเนี่ยเราก็ดีไซน์เลยครับว่าต้องเป็นเครื่องสีข้าวแบบ see through
See through ครับ
คือนั่นหมายถึงว่าเกษตรกรเนี่ยยืนอยู่หน้าเครื่องเนี่ยสามารถมองเห็นการทำงานในทุกขั้นตอน
อ๋อเหมือนคล้ายๆเป็นโปร่งใส
โปร่งใสเพราะฉะนั้นพอเกษตรกรเห็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ย
ครับ
จุด อ่อนอันหนึ่งของการกระบวนการสีข้าวก็คือการปรับแต่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นพอตรงนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าเกษตรกรมองเห็นการทำงานที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นเกษตรกรเนี่ยก็สามารถจะเรียนรู้การปรับแต่งโดยตนเอง ใช่ไหมว่าจะได้คุณภาพหักมากหักน้อยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดอันที่เราสร้างความแตกต่างขึ้นมา
อืม อืมครับ ครับ
ในการพัฒนาเครื่องสีข้าวขนาดเล็กตรงนี้นะครับเราก็พบว่าเมื่อถึงแม้ว่ามีเครื่องสีข้าวเนี่ยออกไปใช้ตามเกษตรกรรายย่อยแล้วเนี่ย
อืม ครับ
การดูแลรักษา การหาอะไหล่เนี่ยจะเป็นปัญหานะครับ
ครับ
จุดอันนึงของโครงการก็คือพยายามคิดที่ให้เกษตรกรเนี่ย หาอะไหล่ทดแทนได้ง่าย
ทีนี้ถามอาจารย์ถึงประโยชน์ของนวัตกรรมเครื่องสีข้าวแบบชุมชนแล้วกันว่ามีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ทางโครงการเนี่ยก็ได้รับนโยบายจากทางมหาวิทยาลัยนะครับโดยท่านอธิการบดีเนี่ยนะครับก็มอบมาว่าเป็นโจทย์ว่าหากมีเครื่องสีข้าวให้กับชุมชนนะครับ
ครับ
อะไรครับสามารถถนอมคุณภาพ ข้าวได้มากที่สุดเทียบกับเครื่องที่มีอยู่ในท้องตลาด
ครับ อืม
ก็ลองสร้างพัฒนาโจทย์วิจัยดู
ครับ
นะครับการเกิดเครื่องสีข้าวชุมชนเนี่ยก็บังเอิญ เป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย มีชนมายุครบ
อืม
84 พรรษา
พรรษาครับ
ก็เลยนำเสนอโครงการเนี่ยไปผนวกอยู่ในโครงการเกษตรศาสตร์เทิดพระเกียรติ 84 พรรษามหาราชา
ครับ
จึงเป็นตัวเลขของ เครื่องสีข้าวชุมชน 120 เพราะโครงการเป้าหมายที่รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยนั้นให้เราผลิต
ครับ
120 เครื่องนะครับมอบผ่านชุมชนมอบให้กับทางมูลที่พระดาบสไปนะครับนั่นคือต้นเกิดของตัวโครงการ
ครับ
แล้วก็พัฒนามาจนถึงปัจจุบัน
อืม
ซึ่งเราก็มอบเข้าสู่พระดาบสมอบให้กับชุมชนไปมากกว่า
ครับ
50 เครื่องแล้ว
ครับหลังจากนี้อาจารย์มองว่าจะนำไปต่อยอดเป็นนวัตกรรมที่มีความทันสมัยหรือว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือว่าต่อยอดเป็นตัวอื่นไหมครับ
ข้าวเปลือกเองเนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างกัน ตามลักษณะกายภาพ
อืม
แล้วก็ทางฐานที่ปลูก
การเพาะปลูกครับ
ยก ตัวอย่างง่ายๆระหว่าง ข้าวหอมมะลิ นะครับ กับที่เราชอบรับทานกันเป็นแฟชั่น <laughs> ก็คือที่เราเรียกข้าวญี่ปุ่น
อ๋อครับ
มันจะเป็นข้าวเม็ดป้อม กับข้าวหอมมะลิไทยเนี่ยเป็นข้าวเม็ดยาว
ครับ
ซึ่งลักษณะกายภาพก็จะแตกต่างกันนั่นอันหนึ่งและอีกอันหนึ่งก็ยังมีตัวข้าวเปลือกเนี่ยนะครับซึ่งเป็น
ครับ
ลักษณะประจำพันธุ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย แล้วก็เป็นตัวสินค้าที่เราบอกว่าเป็นสินค้าตามสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือสินค้า GI เนี่ยนะครับ เช่นข้าวสังหยดพัทลุงเนี่ย นะครับซึ่งก็จะมีลักษณะแตกต่างไปอีก อันนี้เม็ดเล็กที่สุดเลยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการพัฒนาเครื่องสีข้าวหรือนวัตกรรมต่อยอดของเครื่องเล็กของเราเนี่ยจะต้องคำนึงถึงลักษณะที่แตกต่างกันกายภาพของเมล็ดข้าวเปลือกทั้ง3ลักษณะที่กล่าวมา
ครับ
นั่นคือว่าข้าวเมล็ดป้อม
ครับ
ข้าวเมล็ดยาวแล้วข้าวเมล็ดลีบเช่นข้าวไม่ใช่เมล็ดลีบครับเมล็ดเล็ก
ครับ อืม
เช่นข้าวสังหยด
ครับ
การทำงานเนี่ยหรือว่าการจะเอาประสิทธิภาพคุณภาพของเมล็ดข้าวหลังจากการแปรรูปจริงๆแล้วเนี่ย การออกแบบพัฒนาต้องคำนึงถึงลักษณะแตกต่างเชิงกายภาพของเมล็ดพันธุ์ต่างๆเหล่านี้ และบังเอิญเครื่องของเราเนี่ยก็ใช้หลักวิชาการตรงนี้ประยุกต์เข้าไปเป็นการต่อยอดมาโดยตลอด
ครับ อืมครับ
นะครับนั่นอันที่หนึ่ง อันที่สองถามว่านวัตกรรมในอนาคต จะเกิดขึ้นอย่างไร
ครับ
จากเครื่องนี้แล้วเนี่ยเราก็อุตส่าห์ย่อโรงสีใหญ่มาเป็นโรงสีขนาดปัจจุบันนะครับ
ชุมชนอะฮะ
เราก็บอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย มันเพราะว่ามันจะมีข้อจำกัดอยู่ข้อหนึ่งก็คือว่าเราต้องยอมรับว่าเครื่องสีข้าวชุมชนของเราที่พัฒนาเนี่ย
ครับ
ประสิทธิภาพเนี่ยคงสู้โรงสีใหญ่ไม่ได้นะครับเพราะกระบวนการของโรงสีใหญ่เนี่ยการทำงานแต่ละขั้นตอนเนี่ย
ครับ
จะมีเครื่องจักรแยก
แยกแยก
นะครับเครื่องแยกตั้งแต่การกระเทาะแกลบ
ครับ
การขัดขาวการคัดแยกการบรรจุภัณฑ์นะครับ
ครับ ครับ
แต่เครื่องขนาดเล็กของเราเนี่ยอันนึงก็คือเหมือนเครื่องคนอื่นก็ทั่วไปคือเบ็ดเสร็จอยู่ในเครื่องเดียว
เครื่องเดียวกันครับ
นะใส่ข้าวเปลือกไปข้าวขาวออกเลย
อืม
นะครับถ้าจะเป็นนวัตกรรมต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าเอ๊ะไอสิ่งต่างๆที่เราพัฒนาขึ้นมาเช่นอุปกรณ์คัดแยกอุปกรณ์ต่างๆที่ติดมาพร้อมกับตรงนี้เลยเนี่ย มีโอกาสที่พัฒนาอะไรต่างๆไหมเราก็บอกว่าทำได้แรกเริ่มเราเลยเนี่ย เราเคยออกแบบเป็นตุ๊กๆสีข้าว
ครับ
นะครับแล้วก็มาเป็นเครื่องสีข้าวชุมชนนะครับ
ครับ
ตอนนี้ถ้าย้อนกลับไปเอาเครื่องสีข้าวชุมชนกับตุ๊กๆหรือรถ บรรทุกเล็กๆเนี่ยติดตั้งอิควิปหมดเลย ทุกอย่างอยู่บนนั้น ซึ่งโครงการดำเนินการอยู่นะ
แล้วก็
พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ขับเคลื่อนไปเลยครับคล้ายกับโรงสีใหญ่ทุกประการเพราะฉะนั้นคุณภาพก็จะใกล้เคียงกันแต่ว่าเราต้องหาสเปซหาพื้นที่ให้อุปกรณ์พิเศษต่างๆเราเนี่ยอยู่ในบริเวณใกล้เคียงด้วย
อืมอ๋อครับ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นนวัตกรรมอันหนึ่งก็คือการควบคุมพื้นที่ให้เล็กกว่าโรงสีใหญ่แต่ก็ยังสามารถที่จะขับเคลื่อนลงไปในกับเกษตร
ครับ
รายย่อยได้นะครับ
ครับ ครับ อาจารย์ครับก่อนที่เราจะไปดูการสาธิตการทำงานเนี่ยให้อาจารย์พูดถึงผู้ที่สนใจที่กำลังดูรายการของเราอยู่ในตอนนี้นะครับอยากจะเข้ามาเรียนรู้วิธีการทำงานวิธีการผลิตอาจารย์แนะนำยังไงบ้างครับ
ทางโครงการ ก็ยินดีเลยนะครับที่จะถ่ายทอดความรู้ทางนี้นะครับ
ครับ
ทั้งกระบวนการ แปรรูปข้าวเปลือกนะครับทั้งการจัดทำเครื่องสีข้าวผู้ผลิตเนี่ย
ครับ
เดินเข้ามาแลกเปลี่ยน ความรู้กับเราได้เลยนะครับวันนี้
ครับ ครับ
เราก็มีทั้งตัวต้นแบบทั้งอะไรเนี่ยรองรับการสาธิต
ครับ
นะครับ ก็อยากเรียนทางรายการอยากเรียนผู้ชมนิดหนึ่งว่าขณะนี้เราก็มีโครงการนะครับที่จะไปสร้างอาชีพ ที่เราเรียกว่าบรรจุข้าวถุงจำหน่าย
ครับ
นะครับโดยใช้เครื่องสีข้าวเราไปเนี่ยไปสาธิตยังชุมชน
ครับ
นะครับก็ติดต่อเราเข้ามาเรายินดีเสมอครับผม
ครับก็เกษตรกรที่ชมอยู่นะครับจะมาเป็นหมู่คณะก็ยินดีนะครับอาจารย์ด้วยความยินดีนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ที่อยู่ที่ขึ้นให้ทางหน้าจอณขณะนี้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพาไปดูการทำงานของนวัตกรรมเครื่องสีข้าวแบบชุมชนกันนะครับว่าจะมีหน้าตาแล้วก็หลักการทำงานในการทำงานอย่างไรนะครับแต่ว่าช่วงนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ประจำภาควิชาเกษตรกลวิธานคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับและท่านยังเป็นผู้อำนวยการทะเบียนประมวลผลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับรองศาสตราจารย์ดร.ศักดาอินทรวิชัยขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับ
ด้วยความยินดีเลยครับผมครับ ครับด้วยความยินดีครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมารับชมรายการของเรากันต่อครับ